สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BV OHM นะคะ คุณอยู่กับหนิงค่ะ แล้ววันนี้ถ้าใครเข้ามาด้วย message ของไพ่ใบนี้นะ Why เบอร์ สามสิบเอ็ด นะคะ ก็หนิงคิดว่านี่คือสารสำคัญอะไรบางอย่างที่จักรวาล เทวดานางฟ้าประจำตัวของคุณ หรือ higher self ของคุณเนี่ยอาจจะต้องการสื่อสารคุณผ่านไพ่ในวันนี้ก็ได้นะคะ คือไพ่ Why เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรหลายๆอย่างเลยนะคะ บางคนอาจจะมีคำถามที่มักจะถามกับตัวเองบ่อยๆ เช่นนะคะ ในเรื่องความรักเนาะ ว่า เอ๊ะ ทำไมฉันจะต้องเจอแต่คนประเภทนี้บ่อยๆนะ คนที่เข้ามาแล้วก็ดูเหมือนไม่จริงใจนะ เข้ามาแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ทิ้งไปแล้ว ทำไมฉันจะต้องเจอแพทเทิร์นที่ซ้ำเดิมซ้ำเดิมแบบนี้บ่อยๆนะคะ หรือบางคนที่มักจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จในการทำอะไรบ่อยๆ ก็มักจะทำไม่สำเร็จแบบนี้ไปเรื่อยๆซ้ำไปซ้ำมาและมักจะคิดกับตัวเองว่าทำไมฉันจะต้องเจอเรื่องแบบนี้บ่อยๆด้วย บางครั้งนะคะมันไม่ได้มาจากสิ่งที่เกิดขึ้นนะวันนี้ก็ได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสืบเนื่องมาจากอดีตของคุณ คุณอาจจะมีบาดแผลที่มันอยู่ข้างในและยังไม่ได้รับการเยียวยา จึงทำให้เกิดแพทเทิร์นซ้ำๆแบบนี้นะคะ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไพ่วายเลยออกมาเรียกร้องให้คุณลองมองลึกเข้าไปว่าแก่นแท้ของปัญหาที่แท้จริงที่เกิดขึ้นมันคืออะไรกันแน่นะคะ มันอาจจะไม่ใช่คุณณวันนี้ หรือคู่กรณีหรือว่าคนรักของคุณณวันนี้ที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นก็ได้ แต่มันเป็นปมในใจในอดีตของคุณที่มันฝังรากลึก อยู่ในเบื้องลึกที่สุดของจิตใจคุณนะคะ ที่จะต้องได้รับการเยียวยา คือวันนี้ message ค่อนข้างยากสำหรับหนิงนะ แต่ว่า ตั้งใจที่จะพูดแล้วนะคะ ก็คือบางทีนะคะ เหตุผลที่เรา เป็นแบบนี้ในวันนี้ มันก็มาจากประสบการณ์ที่เราเคยเจอในอดีต นะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวอะไรมาก็ตาม มีบาดแผลอะไรในใจก็ตาม จักรวาล เทวดานางฟ้า เขาอยากให้คุณกลับไปขอบคุณคนคนนั้นซะ หรือ ยกโทษให้คุณในวันนั้นซะ บางคนอาจจะติดความรู้สึกว่า รู้งี้เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เรามันไม่เอาไหนไม่เอาถ่าน หรือว่าทำไมเธอมันช่างอ่อนแอเหลือเกินในวันนั้นนะคะ อย่าไปคิดแบบนั้นนะ เพราะเขาก็คือคุณในวันนี้เนี่ยแหละ อยากให้คุณปลดปล่อย ความรู้สึกผิดตรงนี้ออกไปนะคะ และเริ่มต้นใหม่ แบบ Golden Heart อะแบบคนที่มีจิตใจที่ผ่องใส แข็งแกร่ง และขอบคุณตัวตนของคุณที่ผ่านมาในอดีต ว่าเขาเข้มแข็งมาก จนทำให้คุณเป็นคุณณวันนี้นะคะ สำหรับหัวข้อไพ่ทาโร่ในวันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูซิว่า ในเมื่อจักรวาลต้องการจะให้ไพ่ Why ในวันนี้กับคุณนะ เรามาดูซิว่าไพ่ทาโร่ที่เรากำลังจะเปิดเนี่ย เขาจะสะท้อนอะไรถึงตัวคุณ ไม่ต้องเช็คพลังงานแล้วเนาะ Eight of Fire Six of Water Two of Earth คือหนิงมองว่าไพ่ขึ้นมาชัดเจนนะ ว่ามันเกี่ยวข้องกับอดีตของคุณจริงๆนะคะ ไพ่ใบนี้สื่อขึ้นมาว่าอยากให้คุณนะคะ ให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญกับอดีต part อดีตของคุณ ตัวตนในอดีตของคุณ คุณจะต้องเข้าไป ศึกษาเบื้องลึกของคุณว่าเพราะอะไรนะคะ มันเป็นต้นเหตุอะไรที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขในจิตใจของคุณนะ สิ่งนั้นมันจะต้องถูกรับการแก้ไขก่อนที่คุณจะดำเนินชีวิต ออกไปด้วยความที่ มีความสุขมากขึ้นกว่าเก่า การที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆมาจากโลกภายนอกได้เนี่ย มันต้องเกิดจากข้างในของคุณถูกซ่อมแซมแล้วเท่านั้นนะคะ คุณถึงจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาจากโลกภายนอก นั่นก็คือ เนี่ยเขาเขียนไว้ว่า Old memory can be healed ความทรงจำเก่าๆเนี่ย มันสามารถที่จะรักษาได้นะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณเนี่ยจะต้องเข้าไปศึกษาอะไรก็ตามที่มันเป็นเบื้องลึกในจิตใจของคุณเพื่อเยียวยาสิ่งนั้นให้หายดีก่อนที่คุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะ และ เมื่อคุณสามารถทำได้ สิ่งดีๆ มันจะเข้ามาอย่างรวดเร็วมากๆนะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะแค่ติดอยู่แค่ในเรื่องนี้ก็ได้อะที่คุณสงสัยว่าทำไมฉันจะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรื่องราวที่ไม่ดีซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย มันอาจจะติดอยู่แค่ ความเจ็บปวดในใจของคุณตั้งแต่สมัยวัยเด็กก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไปแก้ไขเรื่องนั้นซะ แล้วสิ่งดีๆจะพร้อมทยอยเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วเหมือนผึ้งบินเข้ามาทั้งฝูงแบบนี้เลยนะ อืม อืม และเขาบอกว่าคุณอาจจะทำหลายอย่างมากจนเกินไปในตอนนี้ คือคุณรับมือในหลายสิ่งหลายอย่างมากจนเกินไป มันทำให้เกิดความเครียดเนาะ มันทำให้รู้สึกว่า มันทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันวุ่นวายไปหมด ไพ่เรียกร้องให้คุณกลับมาดูแลตัวเอง ทั้งอดีตและปัจจุบันของคุณให้ดีนะคะ คุณอาจจะต้องเลือกที่จะละวางอะไรบางอย่าง เพื่อถือบางอย่างให้มันมั่นคงก่อนก็ได้ ก่อนที่คุณจะก้าวไปถือสองอย่างสามอย่างสี่อย่างนะคะ ถือแค่หนึ่งอย่างก่อน นั่นคือสิ่งที่ไพ่เรียกร้องมาในวันนี้นะคะ ขออีกสักใบหนึ่งละกันวันนี้พูดยาวเลย Eight of Earth ทุกอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไป แม้แต่การให้อภัยตัวเอง คุณไม่สามารถที่จะเยียวยาบาดแผลเบื้องลึกในจิตใจของคุณสำเร็จได้ในครั้งเดียว สิ่งเหล่านั้นต้องทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าคุณจะปลดล็อกตัวเอง ตัวตนข้างในของคุณให้ได้เนาะ และเมื่อถึงเวลานั้นนะคะ เมื่อถึงเวลานั้น คุณจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง และไม่มีอะไรที่จะเข้ามาทำร้ายคุณได้อีกต่อไปนะ ก็นี่ก็คือ message ทั้งหมดที่ได้รับมานะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาฟังจนจบนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ